สวัสดีครับ เราอยู่กับรายการพบปะสระว่ายน้ำนะครับ กับผมซัก MT Pool วันนี้เราอยู่กับ สระว่ายน้ำขนาด 5x10 ที่อำเภอมวกเหล็กนะครับ เรายังพอจำกันได้ไหม จากวันนั้นที่สระเขียวๆ เรามาช็อคคลอรีน แล้วก็มา รันระบบ น้ำล้น ตอนนี้ระบบน้ำล้น ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อย เราติดตาม ดูเรื่องความใสของ งานสระได้เลยครับ ต่อด้วยความใสของ สระว่ายน้ำครับ เรามาดู finishing ของ หิน ธรรมชาติที่ใช้ ปูในสระว่ายน้ำกันครับ เรื่องของความใสของน้ำ ใสแน่นอนครับ 100% แต่สีของน้ำจะออกมาเป็นสีไหนขึ้นอยู่กับ finishing ภายในสระที่เราเลือก finishing ที่นี่เป็น หินธรรมชาติ เรามาดูส่วนที่ สัมผัสกับน้ำก็จะเป็นประกายสีเขียวๆ ถ้าส่วนไหนที่ ยังแห้งๆอยู่เรามาดูตรงนี้ครับ เรามาดูเวลาดูน้ำนะครับ ก็จะได้อารมณ์ของสี เขียวขึ้นมาครับ เราก็ยังอยู่กับรายการพบปะสระว่ายน้ำอยู่นะครับ มาเชิญไปพบกับสระว่ายน้ำขนาด 5x10 ตำบล เหม็กลวกนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับมวกเหล็กนะครับ เชิญครับเชิญครับ 5x10 วัสดุปิดผิว วัสดุปิดผิวเป็น หินเขียว silver grey นะครับหินเขียว silver grey เนี่ยก็มาจาก ต่างประเทศ นำเข้าโดยใครก็เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้นะครับ แต่ตอนนี้นิยมกันหลากหลายแพร่หลายกันไป ก็จะเป็นหินธรรมชาติ ที่ตัดมาเป็นชิ้น ขนาด 10 เซน คูณ 10 เซน ก็ที่เรียกว่าหินเขียว silver grey ก็สีเขียวนะครับ ถ้าเป็นสีชมพูน่าจะไม่เรียกหินเขียวนะครับ ก็อารมณ์ของน้ำที่เติมเข้าไปก็จะได้รู้สึกแบบดิบๆ dark ๆเหมือนกัน กินกาแฟ กินกาแฟเข้มๆครับ กาแฟเข้มนี่แหละนะ มอคค่าหรือว่า
เอสเปรสโซ่ครับ
อ๋อเอสเปรสโซ่ใช่ไหม
ครับผม
พอดีไม่ค่อยได้กินกาแฟเนี่ย ไม่ค่อยชำนาญแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยอาจจะชำนาญฝ่าแล้วเนี่ย เอามาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าครับ หินเขียว silver grey เวลาสมมติเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ย เวลาแสงแดดมากระทบมันจะไม่เหมือนหิน พวกหินเคลือบดินเผา ที่เป็นพวกหินดินเผาที่มีการเคลือบเป็นเซรามิกหรือเคลือบเป็น วัสดุที่ระยิบระยับอะครับเราดูได้เลย ดูได้เลยจากตรงนี้ครับ กล้องน่าจะเห็นว่า ความดิบๆของน้ำครับมันจะให้อารมณ์เป็นธรรมชาติให้อารมณ์เป็นความไม่ตัดจากต้นไม้ที่อยู่วิว ชายเขา แล้วก็กับตัวบ้านเองที่พยายามจะ ซอฟต์ความหรูหราของตัวบ้าน โดยการใช้ไม้ โดยการใช้อารมณ์ของต้นไม้ ตัดความหรูหราของตัวบ้าน เพื่อให้เข้ากับตัวของวัสดุปิดผิวของหินเขียว ใช้อารมณ์ของ ระแนงไม้ที่เป็นสีน้ำตาล เพื่อทำให้บ้านที่ดูหรูหรา เป็นเชิงธรรมชาติมากยิ่งขึ้น โดยการตัวบ้านก็ทาเป็นสีขาวมาผมมา ชมตัวบ้านเลยครับ นี่เราดูครับระแนงก็เป็นไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้เทียมนะครับ ไม้เทียมเราดูครับ เวลามีสีที่สดใสก็จะเป็นสีน้ำตาล เพื่อให้คู่กับธรรมชาติเพื่อให้ได้อารมณ์ของความดิบของหิน ตัวระแนงเองก็จะเป็นระแนงไม้สีน้ำตาล เพื่อให้ล้อลงมาสู่พื้น เชิญมาต่อกันเลยครับ งานออกแบบบันไดนี่ก็ ไม่คุยนะครับไม่มีความรู้เลยครับ เราเดินขึ้นมาชั้น ผมเรียกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ชั้นหนึ่งครึ่งแล้วกันเพราะอีกครึ่งหนึ่งอยู่ชั้นล่าง ในส่วนนี้ก็จะเป็น ของ ห้องต้อนรับเชิญครับ ส่วนนี้ก็เป็นชั้นสอง ก็ภายในทาเป็นสีขาว เราขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่าครับว่ามองลงมา ในส่วนของงานสระว่ายน้ำจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็น ราวบันได เป็นไม้ครับแต่โครงด้านล่างก็เป็นเหล็ก ส่วนนี้เป็น ระแนงชั้น2ส่วนด้วย ตัวพื้นเรามาดูนะครับ ก็ให้เข้าอารมณ์กับธรรมชาติของตัวบ้าน ก็ใช้เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับ ตัวระแนง ราวกันตกเองก็พยายามใช้เป็นสีน้ำตาล เพื่อให้เข้ากับธรรมชาติ เข้ากับงานไม้มากที่สุด แต่เป็นเหล็กนะครับ ไม่ใช่ไม้ เรามาดูตัวสระครับ จากภาพมุมสูงกัน นะครับ เราจะเห็นความใส และความดิบของหินเขียว silver grey ครับ ลองดูบรรยากาศ รอบๆของตัวบ้านหลังนี้นะครับ นี่เราอยู่กันที่ชั้น2ครับ ลองแผ่นทางด้านซ้าย แผ่นทางด้านซ้ายครับผม มีสาวไหมครับเนี่ย บรรยากาศไม่มีสาวเลย ถ้ามีสาววิวก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ เนี่ยเราแผ่นไปเลยครับ ตรงหน้านี้ที่เราจะเห็นไกลๆจะเป็นการขุดสัมปทาน ตัวของปูนนะครับ น่าจะเป็นปูนของเครือซีเมนต์ไทย พาเดิน ตามผมมาต่อครับ จะพามาดู อีกฝั่งหนึ่งของข้างตัวบ้านที่จะเป็นวิวธรรมชาติ เรามาดูนะครับ เรามาดูมาเรื่อยๆ นี่เราจะเห็น เหมือนมีบ้านใครทำเป็นระเบียงเอาไว้ ดูดาวด้านบนไกลๆนั่นเลยครับ ไม่รู้กล้องแผ่นเห็นไหมครับ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลยครับ <laughs> อ๋อกล้องไม่ดีงั้นจะสงสัยก็ต้องขอซื้อ กล้องสัก ขอซื้อกล้องกับทีมงานผู้สนับสนุนหลักแล้วนะครับ เนี่ยดูครับ เอาไว้ชมดาว นี่เรามาดูบ้านหลังด้านข้างครับ แอบดูบ้านเขาก่อน เขาจัดสวนเสร็จแล้วครับ พื้นที่ก็จะเป็นเขียวๆรั้วบ้านเตี้ยๆครับ อยู่กับเราที่เราเห็นกัน เดี๋ยวเราถ่ายทำวิดีโอที่นี่เสร็จแล้วเราจะไปขายสระว่ายน้ำกับบ้านข้างๆกันนะครับ ไปไหมไปไหมนะ เราจะพา ไปไหนต่อดี เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านก่อนนะครับ เรามาดูอีกฝั่งของตัวบ้านก่อน เราจะเห็นมีแปลงผัก ด้านล่างก็จะเป็นลำคลองน้ำไหล มีต้นหงกระจูครับ <laughs> หูกระจงครับผมหูกระจงครับ โทษทีโทษที
รับมุกไม่ทันนะ <laughs>
<laughs> ชื่อเท่นะหงกระจูนะ คล้ายๆปิกาจูเลยไปเราพาไปดู ระเบียงบ้านอีกฝั่งหนึ่งกันครับเชิญครับ ด้วยอารมณ์ออกแบบเป็น ขาว น้ำตาลเขียว โทนสามสีครับ ผมไม่ได้เก่งเรื่องออกแบบนะครับ มั่วไปเรื่อยๆครับ ระวังกระจกนะครับ ทีมงาน เรามาฝั่งนี้กันเลยครับ นี่เลย อันนี้ไม่ต้องถามนะครับว่าอะไรน่าจะเป็นอ่างจากุซี่ ว่าไม่ใช่ครับผม อะไรเนี่ยกระถางต้นไม้นะครับ
ใช่ฮะ
อ่างจากุซี่อยู่ตรงนี้ก็โอ้พอดีแต่ไข่สุก ตากแดด โอ้นี่เลยครับบรรยากาศ ดูครับเคยเห็นไหมครับ ไฟฟ้าแรงสูงครับผม บรรยากาศดีตรงไหนเนี่ย <laughs> เอามานี่มาดูนี่ต่อครับผม บรรยากาศของวิวเขาที่เราเห็นด้านหลัง ตอนนี้ก็ หน้าแล้งครับธรรมดาของต้นไม้ที่ลดความเขียวขจีลงไป ก็จะมีอันนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ พูดแต่ถ้าเกิดว่า หน้าฝนน่าจะเขียวขจีได้สวยกว่านี้ อ้าวเอาละครับท่านผู้ชม เราคงจะช่วยกับการ ขายสระว่ายน้ำกับบ้านข้างๆครับ ลองชมครับผม ก็มีสระว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วครับ แห้วไปครับแห้วไป ไม่ทันจะละ ดูบ้านข้างๆก็ออกแบบเป็น ประมาณโซน2ชั้นครึ่งเหมือนกัน แอบไปชมบ้านเขาบ้างดีค่ะ อันนี้หญ้าเทียมครับหญ้าเทียม หญ้าเทียม ต่อไปก็ทำปูเทียมบ้างนะครับ นี่เราดูโครงการข้างบนกันครับนะ ตัดทำเป็นทางขึ้นไปด้านบนนะน่าจะมีขายครับ เรื่องราคาถ้าใครสนใจก็ บอกผมมานะครับเดี๋ยวเป็นในหน้าหาซื้อให้ รายละประมาณ 6-7 ล้านครับผม ยังไม่ถามเจ้าของนะครับว่าขายไม่ขาย จะหาเรื่องเป็นในหน้านะครับ เรามาดูต่อครับ ตรงนั้นก็จะเป็น ร้านอาหาร ในโครงการหมู่บ้านครับ น่าจะมีสโมสร โอเค วันนี้เราก็ ขอจบรายการพบปะสระว่ายน้ำเพียงเท่านี้ คลิปหน้าคลิปต่อไป จะเจอกันที่ไหน กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ เราจะไปเจอกันพบปะสระว่ายน้ำสวัสดีครับ